สวัสดีครับ สวัสดีลูกๆที่รักทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับพ่อหมีจะคุยในเรื่องของคำที่ประวิสรรชนีย์กับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ลูกนะครับ เรามาดูซิว่าสองชนิดนี้มันแตกต่างกันยังไงเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ อ่ะไปดูนะครับเรื่องของคำประวิสรรชนีย์ก่อนนะครับ อันดับแรกเราดูที่คำประวิสรรชนีย์ก่อนที่เราจะมารู้จักกับคำประวิสรรชนีย์นี้เรามารู้จักกับคำว่าวิสัญชนีย์ซะก่อนเนาะถ้าเป็นคำวิสัญชนีย์ลูกจำไว้เลยว่าถ้าเป็นวิสัญชนีย์เนี่ยนั่นก็คือรูปของนี่นะครับรูปของหน้าตาแบบนี้แหละนะครับเขาเรียกว่าเป็นวิสัญชนีย์ก็คือรูปของสระนั่นเองนะเป็นรูปสระตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นรูปวิสัญชนีย์ซึ่งจะเขียนไว้ในพยัญชนะนะครับจะเขียนไว้ในหลังพยัญชนะเช่นคำว่าอะไรเช่นคำว่ากะจะมะคะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือเครื่องหมายวิสัญชนีย์นะครับตัวสระนี่แหละนะอันนี้คือรูปวิสัญชนีย์นะครับอ่าต่อมาทีนี้มาดูคำสิลูก อะไรบ้างที่มันเป็นคำวิสัญชนีย์คำที่ประวิสัญชนีย์ก็คือคำที่มันต้องมีรูป อันนี้ลูกเนี่ยนะ มีรูปสระตัวเนี้ยนะครับผสมอยู่และก็อ่านออกเสียงอะได้เต็มเสียงเลยนะครับเป็นคำที่ประวิสัญชนีย์ตัวนี้นะครับต้องมีเครื่องหมายตัวนี้แล้วก็เวลาอ่านออกเสียงก็คืออ่านได้เต็มเสียงเลยซึ่งมันแบ่งออกได้เป็นสองลักษณะ นะเรามาดูซิว่าสองลักษณะมีอะไรบ้างครับ ดูลักษณะแรกครับลักษณะที่หนึ่งก็คือเป็นคำที่ประวิสัญชนีย์ที่มีพยางค์หน้าลูกเนี่ยนะ เป็นคำประวิสัญชนีย์ที่อยู่พยางค์หน้าพยางค์หน้าเป็นยังไงเช่นคำว่ามะม่วงลูกเห็นคำว่ามะม่วงไหมครับนะมออะมะสระอะมันอยู่ตรงพยางค์หน้านะครับมะม่วงต่อไปครับตะกร้าก็เหมือนกันตออะตะมันอยู่ที่พยางค์หน้าคะน้านะครับคออะคะอยู่ที่พยางค์หน้าสะพานนะครับสออะสะอยู่ที่พยางค์หน้าแล้วก็กระทงนะครับกออะกะอยู่ที่พยางค์หน้านะนี่ก็คือเป็นชนิดที่หนึ่งก็คือเป็นคำประวิสัญชนีย์ที่อยู่พยางค์หน้านะครับเอาละนะต่อมาทีนี้ไปดูชนิดที่สองบ้างลูก ชนิดที่สองตัวนี้ก็คือเป็นคำประวิสัญชนีย์ที่อยู่พยางค์ท้ายอ่าเมื่อสักครู่เป็นพยางค์หน้าแล้วเนาะต่อไปเป็นพยางค์ท้ายบ้างนะครับพยางค์ท้ายตัวนี้นะครับเช่นอะไรลูกศิลปะเห็นไหมปออะปะอยู่ทางท้ายเลยนะสวนสาธารณะนะครับอยู่ด้านท้าย ศีรษะนะครับอยู่ด้านท้ายเหมือนกันแล้วก็ปลาสบะนะครับอยู่ด้านท้ายเหมือนกันเนาะนี่ก็คือเป็นคำที่ออกเสียงอะท้ายพยางค์นั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับไปดูนะครับตัวอย่างของคำที่ประวิสัญชนีย์ลูกมาดูตัวอย่างคำนะครับเช่นอะไรตะไคร้นะครับกระท้อนกระท่อมกระรอกมะไฟมะละกอนะครับกระบะกระถินสังกะสีสับปะรดนะครับสำปะหลังแล้วก็กระต่าย ลูกสังเกตเห็นตัวสีแดงๆที่พ่อหมีทำให้ไหมนะตัวนี้คือลักษณะของตัวเนี่ยแหละนี่รูปเขาเรียกว่าเป็นรูปวิสัญชนีทั้งหมดเลยนะครับนะคำใดก็ตามแต่ที่มีรูปวิสัญชนีปรากฏอยู่แบบนี้เขาเรียกมันว่าเป็นคำที่ประวิสัญชนีโอเคไหมครับน่าง่ายไหมอ่ะต่อมานะครับไปดูที่คำที่ไม่ประวิสัญชนีบ้างนะเมื่อกี้ประแล้วนะต่อไปมาดูคำที่ไม่ประบ้างมันเป็นยังไงนะครับแน่นอนนะครับคำที่ไม่ประวิสัญชนีก็คือเป็นคำที่ทำไมคำที่ไม่มีสินะมันก็คือไม่มีรูปเนี้ยนะครับมันก็ไม่มีรูปตัวไอ้วิสัญชนีตัวนี้ปรากฏอยู่แน่นอนนะครับในคำคำนั้นนะครับซึ่งเวลาการออกเสียงอะตัวนี้มันจะออกได้กึ่งเสียงเท่านั้นเองไม่ได้ออกเต็มเสียงนะไม่ออกเต็มเสียงซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะเหมือนกันอ่ะมาดูลักษณะแรกครับลักษณะที่หนึ่งก็คือการออกเสียงอะโอ้โทษทีลักษณะที่หนึ่งนะครับลักษณะที่หนึ่งก็คือการออกเสียงอะกึ่งเสียงที่อะไรที่พยางค์หน้านะออกกึ่งเสียงที่พยางค์หน้าเช่นคำว่าอะไรลูกสบายเห็นไหมสบายนะครับออกเป็นสะนะครับแต่ไม่มีรูปสระอะเลยนะแต่ออกเสียงอะนะครับพนมเห็นไหมครับพนมพนมมือนะครับองุ่นอย่างเงี้ยสมุดนะครับปฏิทินอย่างเงี้ยแล้วก็ขนุนอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ละตัวที่พยางค์หน้าก็จะออกเป็นเหมือนเสียงอะแต่เป็นอะกึ่งเสียงที่ไม่มีรูปนะปรากฏอยู่ด้วยเขาเรียกมันว่าเป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนีเนาะนะครับเป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนีอ่ะต่อมาลักษณะที่สอง ลักษณะที่สองตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะของการออกเสียงระหว่างคำลูกออกเสียงอะระหว่างคำนะเป็นการออกเสียงอะระหว่างคำเช่นคำว่าเบญจมาศเห็นไหมครับออกเสียงอะอยู่ที่จะนั่นเองนะจักจั่นนะครับนะพุทธรักษานะครับออกเสียงอะทิทะตรงนี้เนาะจักรยานนะครับออกเสียงอะที่จักระกระนะครับแล้วก็ผลไม้นะครับส่งออกเสียงละนะครับแล้วก็ราชสีออกเสียงชะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นลักษณะของการออกอะกึ่งเสียงอยู่ระหว่างคำเนาะอันนี้คือลักษณะที่สองนะดังนั้นลักษณะแรกก็คือออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยัญชนะท้ายแต่นะครับอีกเอ่อคำนี้คือออกเสียงอะนี้ระหว่างคำนะครับพยัญชนะท้ายพยัญชนะหน้าเนาะนะครับอ่าต่อมานะครับสรุปลูกสุดท้ายละนะครับสรุปถ้าเป็นวิสัญชนีก็คือเป็นรูปเนี่ยลูกนะรูปหน้าตาแบบนี้นะครับที่มันใช้เขียนหลังพยัญชนะนี่คือรูปของวิสัญชนีนี่แน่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 อ่าอันนี้คือรูปวิสัญชนีนะครับจำให้ได้และต่อไปนะครับคำที่ประวิสัญชนีก็คือคำที่มีรูปวิสัญชนีตัวนี้ผสมอยู่นะครับผสมอยู่และอ่านออกเสียงอะได้เต็มเสียงเลยนะครับเช่นคำว่าอะไรเช่นคำว่ากะนะครับเช่นคำว่า ประอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ละตัวแต่ละตัวก็จะมีรูปวิสัญชนีตัวนี้ปรากฏอยู่ในคำนั้นด้วยเขาเรียกว่าเป็นคำประวิสัญชนีนะครับต่อมามาดูอีกตัวหนึ่งคำสุดท้ายก็คือคำที่ไม่ประวิสัญชนีนั่นก็คือมันต้องตรงข้ามกับปะใช่ไหมลูกมันต้องตรงข้ามกับปะนั่นก็คือมันจะไม่มีลูกนะมันจะไม่มีรูปสระตัวนี้อยู่นะครับและการออกเสียงของมันก็จะเป็นออกเสียงได้แค่กึ่งเสียงเท่านั้นเองนะครับ เอาละลูกๆที่รักครับดังนั้นวันนี้ในคลิปนี้นะครับพ่อหมีต้องต้องลาเพียงเท่านี้ก่อนให้ลูกไปศึกษาแล้วก็เพิ่มเติมดูนะที่เกี่ยวกับเรื่องของคำประวิสัญชนีกับไม่ประวิสัญชนีนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้พ่อหมีลาก่อนนะครับสวัสดีครับ